ครับ
นี่คือลูกชายของครูชัยชนะครับ
วันนี้ผมทำหลายหน้าที่เข็นรถอาชายก็เข็น
ครับ
ใช้คุ้มเลย
เดี๋ยวขอเวลานิดนึงเพราะว่าจุ
ครับ
เพราะช่วงต่อไปจะเป็นรำวงไง
ฮะอ๋อ
ก็จะต้องมีการเตรียมเก้าอี้หน่อย
วันนี้มาดูเนี่ยคุ้มมากเลยนะ
ใช่ไหม ถูกต้อง
แค่ชุดศิษย์สุรพลนี่ก็โอ้โหคุ้มมาก
ครับผม
ร้องเพลงอะไรนะอาม่าช้
ไม่มวย
ำอ๋อมวยเหรอนึกว่าม่า
นะฮะ จุกเคยดู เคยไปรำวงไหมเคยไปอยู่ไหม
เคยเห็นรำวง
ครับ
ผมยังทันชุด
ครับ
รำวงที่จะมีนางรำมานั่ง ที่เก้าอี้แล้วให้
ใช่
คนไปโค้งเต้น
ครับ
ครับผม
ก็ถ้างั้นเดี๋ยวจุกเนี่ยพูดแบบเขาเรียกโคศกนะเขาจะมีเสน่ห์มากแต่
ครับ ฮะ
พี่อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าต้องคนที่เคยไปอยู่ตรงนั้นเขาจะมีภาษามีสำนวนรอบนี้
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยว
เขาจะอยู่ข้างๆกับที่เวลาส่วนมากจะงานวัด
ใช่ ใช่
งานวิทย์งานวัด
ถูกต้อง
ปิดทองฝังลูกนิมิต
อ่ะจุกประกาศเข้ารำวงเลยครับ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอจูงมือแขกผู้สูงเกียรติ ไปพบกับวงรำวงย้อนยุคแรกๆท่านแรกนี้ต้องบอกว่ายุคแรกจริงๆครับ เชิญท่านพบกับศิลปินแห่งชาติคุณพ่อชัยชนะบุญณโชติครับ
จังหวะอะไรก็ต้องมีบอกว่าจังหวะ
จังหวะ
รำวงครับเชิญครับ
รำวง รอบแรกนี้จัดรำวงครับ
นิเทศศาสตร์เหมาให้ดูมารำได้นะฮะ
รำได้นะฮะ
ไม่ต้องเสียรอบละ5 บาทเชิญครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ารถ ambulance เราเตรียมไว้ข้างนอกไม่ต้องกลัวนะฮะเรามีรถ ambulance อยู่
ครับเชิญครับพบกับรำวงได้เลยครับ
ครับผม
ใจนางเมื่อดังทาง ทางทนหรือจากทะเล ปวดใจจำงามนอกใจจริงเจอผู้หญิงลวนเล ใจนางร้ายทางรถเมล์รักง่ายถ่ายเทไม่เห็นจริงเธอว่ารูปสวยเด็ดรักรวยยิ่ง ใจจริงอยู่ไหนเนาะนางใจพี่ที่เปรียบดังรถ บรรทุกรักหนักเต็มลำหนักคนยางแบนลั่นนิ้ว คงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจ แต่ก็ตลอดทางไม่ยอมได้รถที่คงมิดหายท้องความไป ด้วย ใจยอดหญิงเรรวนหญิงใดแม่ใจเจ้าตรง อยู่ดงเขาป่านาตวนถึงจะยากจนพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวน บูชารักเจ้านาแม่จวนชื่นลมไม่ขอหักขอถอดดวงใจมอบไว้ทุกอย่างแนบนางจวบถึงลมปรา
อ้าวรอบนี้กำนันเหมาลำกันได้ครับ
เอ๊ะจะลำกับคนไหนดี คนไหนสวยหรือไงก็สวยทุกคน ได้ ลูกชายผมลูกชายช่วย ออกมาเป็นผู้ช่วย ใจนางมันดังทางรถชานโคตรเหลือจากทะเลเจ็บปวดใจจำช้ำชอบใจเจอผู้หญิงรวนเน ใจนางค้างทางรถเมล์รักง่ายขาดเทไม่เห็นจริงหรือว่ารูปสวยเด่นรักรวยจริง ใจจริงอยู่ไหนหนอนา ใจพี่นี่เปรียบดังรถ บรรทุกรักหนักเต็มลานหนักจนยางแบนแว่นนิ้วสะบึงคงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางแขกก็ตลอดทาง ไม่ต้องได้รถที่คงมีให้ทองความไป ด้วยใจยอดหญิงเร่ร่อนหญิงใดแม่ใจเจ้าตรง อยู่ดงเขาป่านาตวนถึงจะยากจนพ้นเจริญที่เชิญชวนบูชารักเจ้าหน้านวลแม่ชวนชื่นลมไม่ขอห่างขอถอดดวงใจมอบไว้ทุกอย่างแนบนางจวบสิ้นลมปรา
ขอบคุณครับเร่งจังหวะขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ทัวร์กาชาด ลุกขึ้นมาฮะลุกขึ้นมาครับ
ขออีกเที่ยววะอาจารย์ขออีกเที่ยววะไม่ทัน
ชะ พี่ออสโฟเอ็กครับ ชะ
ที่นั่นพระจันทร์สวยเด่นสุดวันเพลสวยเด่นงามตาที่กลางจันทร์นั้นก็รามว่ายายกับตาละทำนาสองคนยายกับตาทำนาสองคนตัวพี่จึงคนสวยยานหากพี่และคิดแน่นอน พี่น้องเห็นใจสักคนรวยหรือจนก็เพียงน้ำใจรวยหรือจนก็เพียงน้ำใจ โอ้ดอกเอ้ย
แทบขาดเราดวงใจรักใจแทบขาดเป็นดวงใจที่ไม่ไปจากน้อง
ไม่ไปจากน้อง
แต่เท่าไม่เท่ายอดทองขอน้องรับรองว่ารักพี่เท่านี้ก็พอและเท่านี้ก็พอ รักพี่และไม่มีรอง บอกตามตรงและเชื่อโบทองพี่คนจนและไม่มีเพียง รอรักพี่เพียงหัวใจ
รอรักพี่อยู่เพียงหัวใจ
โอ้โหสนุกกันต่อเลยฮะนี่ก็เรียกสนุกคนละชาติ สงกรานต์บ้านนาครับต้นฉบับมาเองเลยนะครับ รุ่งเพชรแหลมสิงห์ครับผม ต้นฉบับทีมงานรุ่งเพชรแหลมสิงห์ครับ
ที่คุณชี้เสียงหน่อย
ชา
เพลง จ้าจ้า
แล้วตกลงมันเพลงอะไรกันแน่เนี่ย
ขอตัวทีก่อน ชาผมก็งงอีกกันนี้
อ่ะ เรื่อยๆไป รอบนี้ผู้ใหญ่เหมา
ต่อไปรอบอะไร มา ชา ชา ยน มาโอ้ มากันใหญ่
ไทย
ใจทั้งเก่าก่อน เล่น ลองไม้ ลงใจ
วิ่งไล่น้องก็ลง ที่เข้ากอดน้องกอดทำยังไง คืนเดือนหายพอพี่อยู่น้องตา นอนนุ่นตักสัญญารักข้ามฟ้า จนแสงเดือนจางไม่ยอมห่างน้องไปไหน รีบน้ำทำของพี่เสียหมด ที่นี่ก็วอนเที่ยววันตรงร้านไหน เข้าเดือนนี้ แล้วน้องนี่ไปไหน เจ้าไม่มีแฟนใหม่เราวิ่งไล่วันสงกรานต์ รักกันมาแต่มีสาวันเก่า เจ้ามีที่เศร้า ขาดภูเขาทำสงสาร วันเห็นแสงเดือนเด่นเป็นยาน ตับเทศสงกรานต์มาเล่นสงกรานต์บ้านเรา ต่อเลยครับต่อเลยครับ สาวเหนือเบื่อรักนะฮะ
สวัสดีค่ะ
โดย ชา แอนซี่ พร้อมกับ จอมขวัญกัลยา
ข้าเจ้าเสียแล้วเนาะบอกขอฮักชายคนตายสร้างบาปประทับหัวใจสาวเหนือร้องไห้มาแล้วเท่าไร จริงไหมคะ
เรามาพบกับต้นฉบับอีกคนนึงนะฮะชายคงทรงพลนะผมในจังหวะ ตะลุงไหม
อะตะลุงใช่ไหมคะ
หน้าไม่ทันสมัยครับ
สวัสดีค่ะสาว
ใครฮะ อ๋อผิดคนผิดคน ครับ เขาคือใครฮะมาเลย เสมาทองคำ
เข้าไปเป็นตัว
แสบหัวใจ
คน
ประกาศผิด
แสนระทมคมคืนนอนละเมอน้ำไหลออกตา ใจน้องกี่ใจจะแบ่งให้ใครไม่แบ่งเงินทองหนึ่งไม่พอเอาสองสองไม่พอเอาสามสี่ห้า โอ้ไม่ดอกหักเขาน้องจะเอาคนไหนบอกมา อย่ามาทำเสหาใครว่าอย่า ป่าพันคอ แต่ในหัวใจ ใจน้องยังไม่รู้สึก หรือใจดำจริง จึงไม่นึกถึงคนเฝ้ามอง ที่ให้รู้เชื่อเป็นแม่คนที่แอบของใคร ปล่อยเอาไว้ทำไมเอาหัวใจแลกแล้ว ไม่ใช่รองเท้าเห็นว่าเก่าจะคิดทอดทองเดี่ยวไกลปืนแล้วส่องตายเสียไม่ต้องอยู่
คราวนี้ตะลุงแน่นอนฮะเมื่อกี้ประกาศผิดไปหน่อยนะครับ
เต้นยังไงเต้นยังไง
ชายธงทรงพลครับหน้าไม่ทันสมัยฮะ
ยังไม่พอ
ตบมือหน่อยแล้ว
รักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย ใครยิ้มไม่หวานน้องจึงได้พาเปลี่ยนใจไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานหัวใจบาดใจบาดคอ หน้าคนรักใหม่ คงไม่ติดใจเจนจัน ถึงเข้าฝันไม่ทันที่เขามาขอ น้องนางจะหนีพี่ไปเขาเชือดคออยากห่วงผู้ชายหล่อๆที่มันมาสออยู่ก็เลยหนี เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย เหมือนเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้ง100 ปี พบแฟนคนใหม่ก็มันไม่ดึงใจละสิ น้องเลยเห็นพี่เป็นคนที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนเววา มันล้าสมัยหยุดที่ผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่านา ไม่ทันสมัย
นี่ต้นฉบับของ
ต้นฉบับเลย
หน้าไม่ทันสมัยชายธงทรงพลนะครับ
ครับ
ตื่นเต้นมากขอบคุณนะคะ
นะฮะ
คุณจอมขวัญกัลยาแนนซี่จุกลาย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวยอ่ะ
ครับ
พี่ชายธง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
จริงๆเรารู้จักพี่ชายธงดิฉันรู้ตั้งแต่เด็ก
ด้วยบทเพลงปูไข่ไก่หลง
ปูไข่ไก่ลงนี่คือเจ้าของเพลงนั้นคะ
ผู้หญิงหน้าเงิน ผู้หญิงหน้าเงินปูไข่ไก่หลง
ค่ะ
หน้ามาทันสมัยแต่หน้าแบบนี้ทันสมัย
ไอ้ ขอบคุณค่ะ
แต่นี่หน้าเก่า
ค่ะ
แต่ยังเล้าใจ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อยู่ข้างหลังนี่หนูมี15นามสกุลแล้วค่ะทุกคนอนุญาตให้ใช้นามสกุลหมดเลยขอบคุณคุณพี่ชายธงนะคะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยจะเต้นกันเต็มที่นะฮะเดี๋ยว
ใช่ตอนนี้เราเดินทางมาถึง ช่วงสุดท้ายของครึ่งแรก ทุกคนบอกว่าเหมือนดูไปแล้ว3 วัน
ผมบอกได้เลยว่าช่วงต่อไปนี้ไม่อยากให้กระพริบตาเลย
ใช่ค่ะ จะเป็นเพลงที่
เป็น
38 39 40 แล้วนะคะ แป๊บเดียวเห็นไหมคะ
อ๋อ
เราเกินครึ่งมาแล้ว
ครูโอครับ
อุ๊ย
เราอะชมนักร้องร้องแล้ว
ค่ะ
ศิลปินแสดงแล้วเพลงต่อไปเนี่ย เพลงที่3ของโชว์เนี่ย
ค่ะ
เราจะขอให้คุณผู้ชมเป็นผู้ขับร้องบ้าง
ค่ะ
นะ
เดี๋ยววันนี้เรามีแกรนด์เปียโนเข็นออกมาอย่างนี้นะคะ
ครับ
พวกเราก็รู้สึกว่าจริงๆดีใจ คือศิลปินทุกท่านมาเราดีใจ
ครับ ครับ
และอันนี้ก็เป็น พิเศษมากๆนะคะ เพราะว่า
ครับ
คุณหนึ่งจักรวาลค่ะ